ครับตอนนี้ก็ รู้สึกว่าฝนกำลังชุกเลยนะครับ แล้วก็มันเหมือนกับว่าอาจจะปลายฝนนิดนึง แต่พี่น้องที่คิดอยากจะทำสวนนะครับ ช่วงนี้ก็ สั่งมะพร้าวกันเยอะนะครับ ที่เราทำไว้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เตรียมเพื่อ ขนย้ายหรือว่าส่งทาง ถ้าเกิดว่าประมาณ100อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะใช้รถของเราวิ่งส่ง แต่ก็ขอค่าน้ำมัน ส่วน บางที่อาจจะเอาที200 300อันนั้นก็ต้องเอารถมาขนเอานะครับ ตอนนี้ที่เราทำก็ไว้ก็อยู่ประมาณ2 เดือนนะครับ อยู่ประมาณ2 เดือนที่เราใส่ถุงเตรียมไว้ อย่างที่เราเคยพูดอะตอนเราทำที่แรกก็จะเอียงนอน แต่พอได้ประมาณสักเดือน2 เดือนมันก็จะตั้งตรงพอตั้งตรงแล้วเวลาไปปลูกเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปเอียง 45 องศาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราทำนะครับ อย่างเช่นเราทำอันนี้เราก็ทำเยอะนะครับ ตอนนี้ก็สมาชิกก็สั่งกันนะครับ ก็สั่งกันเราก็ จะจัดส่งนะครับ ส่วนมากแล้วที่เราทำนะครับ ก็ลักษณะลำต้นนะครับ ลักษณะลำต้น อันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว เราเรียกว่าก้นจีบนะครับ เราเรียกว่าก้นจีบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำอยู่นะครับ เวลาเราทำเนี่ย เราต้องการคุณภาพไปสู่ ชาวกลุ่มเกษตรกร เพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเนี่ย เราเพาะใส่ถุงเนี่ย บางทีท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะราคาสูง ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราทำกับพี่น้องเนี่ย เราทำด้วยความมั่นใจแล้วก็พี่น้องก็มั่นใจเราในการขบวนการผลิต เพราะฉะนั้นอันเนี้ยสามารถที่จะเลี้ยงไว้ได้อีกไหมคุณเลี้ยงได้ไว้อีกประมาณเดือน2 เดือน ก็จะสูงไปเรื่อยๆ อยู่ในนี้ไม่ต้องเติมอาหารแล้ว เพียงแต่รดน้ำอาจจะฉีดจุลินทรีย์บ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับ เพราะฉะนั้นคุณภาพที่เราจัดส่ง บางท่านอาจจะได้ต้นใหญ่ บางท่านอาจจะได้ต้น ต่ำลงมานิดนึง อันนั้นขึ้นอยู่ที่ระยะเวลาในการใส่ถุง เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาไปแล้ว พี่น้องสามารถที่จะเอาไปปลูกได้เลย เอาไปลงดินได้เลย หรือว่าต้องการใส่ถุงเลี้ยงไว้อีกสักเดือน2 เดือน ก็ไม่ใช่ปัญหา สามารถที่จะเจริญเติบโตไปนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านรับของเราไปแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านยังไม่ได้ ปลูกเลย เวลาไปวางก็อย่าวางชิดนะครับ วางให้ห่างๆกันนิดนึง ให้เขาได้อากาศนะครับ เขาก็จะโตเร็วขึ้น อันนี้ตอนที่เราปลูกเราก็จะวาง ใกล้ๆกันนะครับ วางให้ติดกันเพื่อต้องการให้ เขาได้รับแสง น้อยๆเพราะว่าเราปลูกใหม่ๆแต่พอได้สักระยะหนึ่งเราก็ต้องขยายต้นเพื่อให้ต้องการให้เขาได้รับแสงมากกว่านี้แล้วเขาก็จะเจริญเติบโตได้เร็วเดี๋ยวเราไปดูว่าสิ่งที่เรากำลังเตรียมการตอนนี้นะครับกำลังขนกำลังย้ายเพื่อต้องการรอให้รถได้มาบรรทุกแล้วเราก็จะรู้ว่าสิ่งที่เราทำคุณภาพเป็นยังไงมะพร้าวเนี่ยที่ผมเคยพูดบ่อยๆว่าไม่ว่าเราจะเอาไปปลูกหรือว่าเราจะใส่ถุงเนี่ย10%แน่ๆ1ไม่โต2โอกาสตายเขาเรียกว่ามะพร้าวแจ้ที่ไม่โตมะพร้าวตายก็คืออาจจะเจอเรื่องของยอดเน่านะครับแต่ว่าสิ่งนั้นเราจะไม่ปนไปให้กับพี่น้องเลยนะครับเดี๋ยวลองไปดูครับ เนี่ยครับ เราใส่สามารถปลูกรุ่นเดียวกันนะครับเราปลูกรุ่นเดียวกันแต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ถามว่า ปลูกได้ไหมได้ครับ แต่ถ้าเราคัดให้พี่น้องเนี่ยเราคัดเกรด A 100% ไปเลยส่วนที่เหลือเราถามว่าขายไหมส่วนมากเราก็ไม่ได้ขายเราก็ปล่อยถ้าใครอยากเอาไปปลูกเราก็ให้เอาไปปลูกเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่ใช่ว่าไม่โตโตแน่นอนนะครับบางทีมะพร้าวที่เขาเพาะให้เราเนี่ย คือเขาเอาขึ้นมาจากบนต้นเนี่ยบางทีเป็นมะพร้าวที่ แห้ง กับมะพร้าวดำเนิน มะพร้าวแห้งก็จะงอกก่อนมะพร้าวดำเนินก็คือมะพร้าวที่มันลูกมันยังเขียวๆอยู่แต่เขาก็ตัดออกมาแล้วก็เอามาตากแดดทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็เอาไปเพาะพอไปเพาะแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ถุงเมื่อใส่พร้อมกันเนี่ยที่มันโตไม่พร้อมกันเพราะตอนลูกอ่ะที่เขามาเพาะเนี่ยมันแก่ไม่เสมอกันเพราะฉะนั้นมันก็จะมีต้นเล็กต้นใหญ่แต่ในเมื่อเราทำมาแล้วเนี่ยเราก็จะคัดนะครับเราก็จะคัดเอาต้นที่มันขึ้นอาจจะขึ้นทีหลังนิดนึงต้นมันก็จะ drop กันนิดนึงแต่เราก็จะไม่คัดให้พี่น้องเลยเนี่ยครับที่เราคัดไว้เพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าถ้าไม่ใช่เกรด A จาก เราไปแล้วเนี่ยเราจะไม่ส่งนะครับเราจะไม่ส่งอันที่เราคัดไว้แล้วก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ ก็จะมีอย่างน้อยนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องสั่งนะครับบางทีบางคนสั่งก็ถึงเวลา ก็มาซื้อ ก็ได้นะครับถึงเวลามาซื้อก็ได้แต่ราคาก็แล้วแต่ราคาขึ้นราคาลงแล้วแต่ต้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆเราก็ขึ้นอัพราคาขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดพี่น้องบอกว่าอ๋อวางเงินเลย อีกกี่เดือนมาเอา อันนี้เราก็ตกลงราคากันเลยว่าเท่าไหร่แล้วก็จะสามารถเลี้ยงไว้ให้พี่น้องแบบนี้แล้วพี่น้องก็สามารถเอาไปปลูกได้เลยนะครับเอาไปปลูกได้เลยนั่นก็คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นบางทีพี่น้องอาจจะเห็นว่าเอ๊ะ เล็กมั่งใหญ่มั่งเวลาฉันมาซื้อทำไมเล็กแต่เวลาออกคลิปทำไมถึงใหญ่อันนั้นเขาวางเงินมาเรียบร้อยแล้วเขาให้เราเลี้ยงเราก็จะทำตามสัญญาของเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครมาซื้อ พวกนี้เราก็จะไม่ขายเลยเราจะคัดไว้ให้เขานะครับนี่คือสิ่งที่เราทำอยู่แต่ถ้าหากว่าท่านมาถึงซื้อเลยวางเงินแล้วซื้อเลยแล้วแต่จะเจอเล็กเจอใหญ่อันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านวางเงินไว้แล้วเราก็เลี้ยงไว้ดูแลให้ท่านถ้าไม่ดีคืนเงิน นะครับถ้าไม่ดีคืนเงินเพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญนะครับการที่เรา เรื่องมะพร้าวนะครับเราบอกเลยว่าอย่างเช่น บางทีใบอาจจะมีปัญหานะครับใบมีปัญหาเดี๋ยวจะให้ดูนะครับถ้าใบมีปัญหาอย่างนี้นะครับผม อันนี้เป็นใบที่มีปัญหาตั้งแต่การเพาะแล้วนะครับตั้งแต่ที่เรายังไม่ได้ใส่ถุงนั่นก็คือตัวดูดนะครับอย่างเงี้ยครับหลังใบนะครับตัวดูดพอดูด แล้วตัวดูดเนี่ยหมดแล้วนะครับทำไมรู้ว่าหมดแล้วถ้าตัวดูดมี ระหว่างยอดจะไม่เขียวยอดจะเป็นสีน้ำตาลอันนั้นเจอตัวดูดติดมาแน่นอนเพราะหลายคนนะครับโทรถามว่าเอ๊ะอาจารย์หนูซื้อมาแล้วมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะฉะนั้นเวลาซื้อ ให้มั่นใจให้ดูนะครับเอามาดูตัวนี้นะครับว่าที่เรากำลังจะจัดส่ง นะครับเรากำลังจะจัดส่ง นะครับ ยอดของเรานะครับ ยอดจะต้องเขียวนะครับยอดจะต้องเขียวสวยแต่ถ้าเกิดว่ายอดถ้าท่านซื้อนะครับแถวๆนี้นะครับจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ให้ระวังนะครับแสดงว่าข้างในเนี่ยเกิดการมีตัวดูดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านซื้อมาทุกยอดเขียวนะครับทุกยอดเขียวอันนี้ท่านสามารถที่จะมั่นใจได้เลยว่าไม่มีตัวดูดหรือว่าตัวทำให้ใบด่างอีกแล้วนะครับแล้วก็ปัจจัยที่2ก็คือช่วงนี้ฝนตกเยอะๆใบอาจจะมีปัญหาเพราะใบปรุงแสงไม่ได้เพราะใบปรุงแสงไม่ได้ปั๊บใบก็อาจจะมีปัญหาบ้างเพราะฉะนั้นอย่าไปตีเหมารวมว่าดีหรือไม่ดีนะครับไม่ว่าของผมหรือของพี่น้องที่ทำจำหน่ายอยู่เพราะฉะนั้นคนที่ซื้อก็ขอให้มีความรู้ครับถ้าเรามีความรู้แล้วเราจะรู้ว่าทันทีเลยว่า สิ่งที่เราได้ไปเนี่ย มันเป็นปัญหาโรคไหมแมลงไหมหรือเกิดจากการที่โดยธรรมชาติก็คือเรื่องของฝนเรื่องของอากาศที่ปิดและปรุงอาหารไม่ได้ใบก็จะมีปัญหานะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูสัก 2-3 ช็อตตอนนี้เรากำลังเตรียม เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะ นำส่งขึ้นรถนะครับเดี๋ยวดูติดตามดูนะครับว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับถ้าใครสนใจก็โทรมานะครับ 0828720211 นะครับหรือว่าจะส่งมาทางไลน์ก็ได้นะครับ 0621074339 นะครับหรือว่าตามเบอร์หน้าโทรศัพท์ก็ติดต่อมานะครับอยากได้สิ่งที่เราทำนะครับต้องยอมรับว่าเราอยู่อุบลครับเราไม่มีต้นของเราเองแต่ เราก็ไปนำมาจากก้นจีบบ้านแพ้วเพราะบ้านแพ้วเนี่ยมีอยู่เจ้าเดียวที่เราไปเอาเราทำกันมาเป็น10 ปีละนะครับ เจ้าอื่นเราไม่เอานะครับเพราะว่าเราก็ เหมือนกับเวลามะพร้าวแพงๆกว้านซื้อ แต่ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่เจ้านี้เราก็ไม่เอานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีต้น อย่างเนี้ยนะครับผมต้นนี้อาจจะสูงขนาดนี้ต้นนี้อาจจะ นี่เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้เรากำลังจะขนย้ายครับ
เอาตัวนี้ไปทิ้งก่อน แลนดีเป็นอย่างตัว
ครับตอนนี้มะพร้าวเราเตรียมจัดส่งนะครับ ช่วงนี้เราก็จะส่งบ่อยนะครับ 2-3 วันส่งครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ 260 ต้นที่จะส่งไปอุดร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังทำนะครับ
ดึงนะครับดึงกระดานนะ
ก็คือให้คนที่มาได้มีโอกาสศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์วัตถุที่เราพยายามให้ความรู้ไป
ดึงหน่อยไหมกระดานพุ่นไหมสั่นปุ๋ย ให้มันเต็ม ดึงให้มันเต็มนะครับ
นะครับ ก็พยายามให้ความรู้บ่อยๆว่า การตอกย้ำนะครับ ก็ทำให้เราเห็นว่าการที่เราจะทำ ส่วนมากคนก็จะโทรมาบอกอาจารย์จะพูดอยู่เสมอว่า ทุนระยะเวลาและการคืนทุนเนี่ย นั่นถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำมะพร้าวก็ถือว่าเป็นปัจจัยสิ่งที่เราต้องการให้พี่น้องประชาชนได้เห็น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ผลิตหรือว่าเป็นคนที่เอาไปปลูกเนี่ยจะได้สอดคล้องกัน คำว่าสอดคล้องก็คือได้ของที่ดีไปปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่จะคิดทำตรงนี้นะครับ ก็ขอ พูดว่าถ้าหากว่าท่านมีความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคามะพร้าวราคาวัตถุดิบ หรือว่า แรงงานที่เราจะใส่ถุงเนี่ย เมื่อเราทำแล้วเนี่ยเฉลี่ยตกถุงเราเท่าไหร่ แล้วเราเลี้ยงไว้กี่เดือนเราขายได้ การที่เราเลี้ยงไว้2 เดือน3 เดือน
เอา
ค่าดูแลค่ารดน้ำ
ทิ้งไหม
ในเมื่อเรารดน้ำแล้วปลูกแล้ว แต่ความโตต้องให้มันได้สวยได้เสมอ
ปิดเลยครับปิดเลย
ได้ตามที่เราวาง เป้าไว้เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าการลงทุนระยะเวลาและการคืนทุนเนี่ยเรามีโอกาสได้ทุนคืนไหมนะครับเป็นเรื่องสำคัญ
นั่นแหละ
แล้วก็ผู้ที่เอาไปปลูก
มันวางกลางอ่ะ
จะได้มะพร้าวที่สวยนะครับ เพราะว่า
ลองให้มันวางกลางดันตรงนี้พี่
เวลาไปปลูก ตอนนี้ตอนที่เราปลูกเนี่ยใส่ถุงเนี่ยเราก็วางเอน 45 องศา
หัวดันให้มันวางกลางนะ
เพราะฉะนั้นเวลาพี่น้องเขาเอาไปปลูก
นั่นแหละกลางไหม
เราก็จะให้เขาเอนอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการเอนหลักการง่ายๆนะครับ อันนี้ลักษณะมะพร้าวที่ ถ้าหากว่าเราไปปลูกตอนนี้ปลูกได้ไหมปลูกได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดพี่น้องบอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าทิ้งไว้อีกประมาณสักเดือนนึงได้ไหมถ้ายิ่งเดือนหนึ่งก็จะยิ่งสูงยิ่งสวยขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนที่เราวางทีแรกมันก็จะวางเอนแต่เวลาพี่น้องไปปลูกนะครับ วิธีการก็คือให้ นำมีดนะครับกรีด นำมีดกรีดนะครับกรีดเฉพาะก้นถุงแล้วดึงก้นถุงออกก่อนนะครับ พอเราทำหลุมได้ลักษณะสวยแล้วนะครับ ก็คือถุงเนี่ยหรือถุงเนี่ยจะอยู่ประมาณ9 คูณ 18ก็คือความกว้างเนี่ย ประมาณ9 นิ้ว เพราะฉะนั้นหลุมที่จะขุดที่จะมะพร้าวนี่ไปปลูกเนี่ยอย่างน้อยต้อง50 คูณ 50ก็คือ50 เซนคูณ50 เซนแล้วเวลาพอเรากรีดถุงเสร็จแล้ว ทำหลุมเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย วัตถุดิบ เราใส่เฉพาะขอบบนส่วนข้างล่างเราไม่ต้องใส่เยอะนะครับแล้วคลุกเคล้ากับดินแล้วเวลาปลูกให้เราเอียงลักษณะ ให้วางหลุมและเอียงอยู่ประมาณนี้ครับผม ให้เราวางเอียงประมาณนี้พอเสร็จแล้วพอวางเอียงแล้วเราก็เอามีดเนี่ยกรีดนะครับหรือว่าไม่กรีดเราก็สามารถแต่ถ้ากรีดจะดีนะครับแล้วก็เอาอินทรีย์วัตถุลงมาพอลงมาแล้วเนี่ย มะพร้าวก็จะอยู่ลักษณะเอ็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เวลาพี่น้องปลูกเนี่ยส่วนมากพี่น้องจะไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการยอดจะไปทางไหนลูกจะไปทางไหนอันนี้พี่น้องไม่ให้ความสำคัญเพราะฉะนั้นเราอยากให้ความสำคัญสมมติว่า ด้านนี้นะครับตอนนี้ด้านนี้ตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกเนี่ยเราจะปลูกอย่างไร นะครับ เวลาเราปลูกเราจะใช้ลักษณะการวางลูกนะครับการวางลูกก็คือ ต้อง ให้ยอดบางท่านอาจจะดูยอดเอียงแต่กะลาอยู่ทางไหนไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ายอดไปตะวันออก ลูกมะพร้าวหรือกะลาเนี่ยจะต้องหันไปตะวันตกนะครับหันไปตะวันตก เหตุผลก็คือหลักการง่ายๆ ถ้าหากว่าเราปลูกลักษณะแบบนี้ทุกต้น ถ้าหากว่าโคนเนี่ยห่างกัน6 เมตร ยอดจะห่างกัน6 เมตรมะพร้าวจะดกทุกต้น แต่ถ้าพี่น้องไม่ได้ให้ความสำคัญตรงนี้อาจจะต้นนี้นะครับเวลาปลูก ลูกมะพร้าวอาจจะหันไปทางนี้ ส่วนอีกต้นหนึ่งอาจจะหันไปทางนี้แต่มะพร้าวสองต้นเนี้ย พอมันโตแล้วมันก็จะยอดมันจะเข้าไปใกล้กันพอยอดเข้าไปใกล้กันมะพร้าวสองต้นเนี่ยไปลูกก็จะร่วง เหตุผลที่ร่วงเพราะเขาต้องการแสงแดดแล้วก็มาปรุงอาหารเป็นฟอสฟอรัสแต่ถ้ายอดมันเข้าไปใกล้กันปั๊บเนี่ยเขาต้องการ ดีดตัวให้สูงเพื่อต้องการแย่งแสงแดดกัน ท่านไปดูว่ามะพร้าวที่ท่านปลูกทีมะพร้าวที่ปลูกอยู่ในร่ม กาบจะห่างเมื่อกาบห่างเนี่ยโอกาสติดลูกยากมากติดลูกมาก็ร่วงแล้วจะไม่ดก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าท่านเข้าไปในสวนเนี่ยท่านไปเจอมะพร้าวที่ เอ๊ะทำไมริมๆนี่ดกมากเลยแต่เข้าไปข้างในไม่ดก นั่นคือปัจจัยสำคัญท่านไปดูได้เลยว่ามะพร้าวยอดจะเอ็นไปหากัน แล้วลักษณะในสวนเดี๋ยวยอดก็ใกล้กันเดี๋ยวยอดก็ห่างกันต้องไหนยอดห่างกันนี่ดกแต่ถ้าไหนยอดเข้าไปใกล้กันสองต้นนั้นก็จะไม่ดกเพราะฉะนั้นนั่นก็คือสิ่งที่เราเน้นเรื่ององค์ความรู้ว่าถ้าเกิดเราจะทำ มะพร้าวอย่างน้อยกว่าจะถูกรู้ว่าถูกหลอกเนี่ย2 ปี 8 เดือนหรือ3 ปี กว่าจะรู้มะพร้าวเนี่ย เราปลูกไปแล้วบางคนโทรมาบอกปลูกไป5 เดือน 6 เดือนแล้วเนี่ยขุดขึ้นมาปลูกใหม่ไหมอันนี้เราไม่แนะนำแล้วนะครับเมื่อปลูกแล้วก็ปลูกเลยเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกให้เราปลูกให้ได้ สวยให้ได้จังหวะนะครับเวลาปลูกให้เป็นแถวนะครับปลูกเป็นแถวตะวันออกท่านบอกว่าตะวันออกมันไม่โอเคเลยอ่ะทิศเหนือได้ไหม ทิศใต้ได้ไหมได้ครับแต่ห้ามอยู่อย่างเดียวทิศตะวันตก ถ้าหากว่าท่านหันยอดไปทางทิศตะวันตกนะครับแต่ว่าทางด้านขวามือของผมตะวันออกเนี่ย ถ้าท่านจะหันยอดไปตะวันตกเนี่ย เวลาท่านปลูกนะครับ มะพร้าวเนี่ยเขาจะโค้งพอเสร็จแล้วเนี่ยยอดเขาจะขึ้นหาตะวันออกแล้วต้นเขาจะโค้งอย่างนี้ซึ่ง เวลาขึ้นนี่จะขึ้นยากมากขึ้นทางนี้ก็หงายท้องขึ้นทางนี้มันก็โก่งเพราะฉะนั้นเวลาปลูกนะครับหันไปทิศทางเดียวก็ได้เหนือใต้ออกตกไม่ควรนะครับนั่นก็คือเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับผู้ที่ได้รับมะพร้าวไปแล้วก็จะได้ปลูกกันนะครับผม กับนี่คือการจัดส่งมะพร้าวถึงผู้ ที่อยากปลูกนะครับพอดี เราก็ เห็นใจนะครับคนที่อยากทำสวนทำเกษตรแต่วัตถุดิบหายากนะครับเราก็พยายามดูข้อมูลว่าวัตถุดิบตัวไหนที่สามารถโอเคกับพืชหลายๆชนิดนะครับที่ผมทำปุ๋ยทุกวันนี้ บางทีท่านก็โทรมาว่าเราจะไปหากากชีวมวลได้ที่ไหนเพราะกากชีวมวลเนี่ยก็ใช้หญ้าเนเปียสดๆแล้วก็ ผสมกับกากเอทานอลแล้วก็อัดแก๊ส แล้ว ผลที่ออกมาก็คือ มีธาตุอาหารมากกว่ามูลสัตว์ขี้งัวนะครับมากกว่าขี้งัวเพราะฉะนั้นเราก็เลยเห็นความสำคัญว่าเผื่อเกษตรกรสนใจอยากได้นะครับแต่ว่าบางคนก็อาจจะมีรถ ส่วนมากก็จะมีอยู่ที่อุบลนะครับที่เรารู้จักก็มีที่อุบลแต่ที่อื่นนี้เรายังไม่ทราบนะครับ ที่อุบลก็จะมีอยู่ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้นะครับไม่มีรถก็ติดต่อได้นะครับก็จะมีรถหกล้อนะครับเดี๋ยวเราก็จะขึ้นเบอร์ ก่อนจบคลิปนะครับก่อนจบรายการเราก็จะขึ้นเบอร์รถหกล้อให้นะครับก็ติดต่อกันโดยตรงซึ่งสิ่งที่เราอยากให้เกษตรกร หันกลับมาให้ความสำคัญกับธาตุอาหารหรืออินทรีย์วัตถุนะครับส่วนตัวนี้นะครับที่เรามองเห็นความสำคัญ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นธาตุอาหาร เราเรียกว่า กากชีวมวลที่บอกว่าเขาทำจาก ก็คือหญ้าเนเปียสดๆนะครับเวลาเรามากองเขาไว้อย่างเงี้ยลาขาวก็จะขึ้นเลยนะครับเนี่ยครับ ลาขาวก็จะขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เห็นความสำคัญนะครับเหมาะสำหรับการที่จะเอาไปปลูกสวนผลไม้ นะครับปลูกสวนผลไม้ปลูกพืชได้ทุกชนิด มันดีกว่าขุยมะพร้าวเพราะขุยมะพร้าวเนี่ย มันไม่มีธาตุอาหารถ้าจะมีก็ฟอสฟอรัสแล้วมันจะย่อยยากธาตุอาหารจะไม่ปลดปล่อยแต่ตัวเนี้ยจะย่อยสลายเร็วมากนะครับย่อยสลายเร็วมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับอยากซื้อเอาไปใช้ใน ศูนย์เรียนรู้หรือว่าในศูนย์ของเราถ้าไม่มีรถนะครับก็ติดต่อเบอร์6ล้อนะครับให้เขาวิ่งไปส่งนะครับอันนี้ ธาตุอาหารเนี่ยมากกว่าขี้งัวนะครับมากกว่าขี้งัวธาตุอาหารเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อขี้งัว เราอาจจะ ไปเจอแหล่งไม่มีรถ หรือว่า เราอยากได้ตัวนี้นะครับ เพราะว่ารถเขาจะวิ่งคิวอยู่นะครับ เราก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันว่าก็ลองติดต่อดูนะครับ พูดคุยกันว่าอยากได้เอาไปใส่ต้นไม้ อยากเอาไปปลูกแปลงผัก เพราะ ส่วนมากในเมืองเนี่ยหาดินก็ยาก หาวัสดุตั้งต้นก็ยาก ตัวนี้จะเป็นวัสดุตั้งต้นที่ดีที่สุดนะครับ ที่เราทดลองเราใช้กัน เราก็อยากจะเผยแพร่นะครับ เผยแพร่ให้พวกเราได้มีโอกาสนะครับ อย่างที่เราให้ดูบ่อยๆนะครับ ว่าแค่เราเอามาใส่ถุง แล้วก็ผสมกับมูลสัตว์นิดหน่อย มันก็สามารถจะใส่ถุงแล้วก็ปลูกต้นไม้ได้ทุกชนิดนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้น้ำเต้านะครับ น้ำเต้า เราใส่ครั้งเดียวนะครับ ใส่ถุงครั้งเดียวไม่ต้องเติมอะไรเลย แค่รดน้ำ มันก็สามารถที่จะได้นะครับ ต้นส้มต้นอะไรที่เราก็ทำอยู่นะครับ ก็ขอสรุปว่าการที่เราพยายามทำประโยชน์นะครับ แล้วก็ให้องค์ความรู้ไปพร้อมๆ ถ้าใครดูคลิปนี้ ถ้าใครไม่เข้าใจเรื่องการปลูกมะพร้าวเราก็อธิบายไว้หมดแล้วนะครับ ท่านก็ลองไปปรึกษาเรียนรู้ แล้วก็ลองพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราให้ควบคุมไหมแล้วก็ได้ประโยชน์กับพี่น้องไหมเพราะฉะนั้นมะพร้าวถ้าเราปลูกแล้วถูกวิธีนะครับ ติดจั่นเนี้ยไม่เกิน3 ปี รับรองออกแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าเราปลูกโดยไม่มีความรู้อาจจะ3 ปี 4 ปีบางคนปลูกไป 4-5 ปี ยังไม่ติดลูกเลย เป็นเพราะเหตุใดนะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้ไขไม่ได้ เราเริ่มจากความรู้เบื้องต้นก่อน แล้วเราก็จะได้ความรู้ที่ดีแล้วเราก็จะสามารถ ให้ผลผลิตตามเป้าหมายที่เราต้องการทำครับ